ชาวเน็ตแห่สงสัยแคปชั่นนี้หนุ่มหมายถึงใครกันแน่ค่ะ ฟ้าผ่าค่ะหนุ่มศรรามประกาศลาออกหลังจากติ๊กอดีตภรรยาโผล่สัมภาษณ์ในรายการดัง อย่างไรก็ตามหนุ่มศรรามประกาศลาออกจากการเป็นพิธีกรรายการดังกล่าว หลังจากที่ติ๊กกนิษฐรินหรือว่าติ๊กบิ๊กบราเธอร์อดีตภรรยาได้มาให้สัมภาษณ์ในรายการเมื่อวันพุธที่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งทำให้หลายคนนั้นตั้งข้อสงสัยว่าจะเกี่ยวข้องกันหรือไม่ เนื่องจากอดีตภรรยาได้มีการพูดถึงเจ้าตัวกลางรายการด้วยนั่นเองค่ะ หลังจากที่ทางด้านของหนุ่มศรรามได้ยุติความสัมพันธ์กับอดีตภรรยาอย่างติ๊กกนิษฐรินแล้วนั้นป้าป๋าหนุ่มของเราก็ทำงานหนักตลอด 7 วันค่ะ ทั้งอีเวนต์ทั้งถ่ายละคร เรียกได้ว่าละครที่ได้เงินป้าป๋านั้นทำให้ทั้งหมดเลย เพื่ออนาคตที่ดีของลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนอย่างน้องวีจินั่นเอง หากจะมีเวลาว่างหนุ่มศรรามก็ได้อัปเดตเรื่องราวน่ารักของลูกสาวแบบรายวันให้แฟนๆได้ติดตามกัน อย่างก่อนหน้านี้น้องวีจิก็เพิ่งพูดคำว่าป๊าป๊าได้ครั้งแรกทำเอาหัวอกคนเป็นพ่อนั้นแฮปปี้สุดๆไปเลยค่ะ ล่าสุดนี้หนุ่มศรรามได้ออกมาเผยภาพสุดอบอุ่น ซึ่งมีลูกสาวสุดที่รักนอนอยู่ในอ้อมกอด พร้อมแคปชั่นที่ชวนเอะใจว่านี่แหละคือชีวิตสงสารให้ถูกคนแฮชแท็กตั้งใจทำงานดูแลแม่ เลี้ยงลูกให้ดีแฮชแท็กซามูไรพ่อลูกอ่อน ติดดินแต่บินได้แฮชแท็กสองไก่หัวใจเดียว ก่อนที่ในเวลาต่อมาเจ้าตัวได้มาแก้ไขตัดคำสงสารให้ถูกคนทิ้งไป แต่ก็มีแฟนๆเข้ามาให้กำลังใจสองพ่อลูกอย่างล้นหลามเลยล่ะค่ะ งานนี้จะเป็นยังไงทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทางด้านของคุณพ่อศรรามและน้องวีจิด้วยค่ะ